สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการเปลี่ยนนะฮะเบอร์การเปลี่ยนเบอร์หรือดูตัวเลขในชีวิต นะว่าจะเปลี่ยนยังไงให้มันถูกดวงด้วยตัวเองนะไม่ต้องรอหมอดูไม่ต้องไปรอใครละนะเปลี่ยนด้วยตัวเองเลยนะจะทำยังไงวันนี้ผมจะ มาบอกวิธีการที่ใช้มาอยู่เจ็ดปีแปดปีแล้วนะได้ผลดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การอำนวยโชคนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะว่าการเปลี่ยนเบอร์นี่ นะฮะหรือการใช้ตัวเลขพวกนี้ในเลข กดเงินในเลขรหัสในเลขอะไรต่างๆเนี่ยนะทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้ ไอ้ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจโลกธาตุนะมันจะแยกออกจากกัน คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้เปลี่ยนกรรมนะกรรมทำยังไงมาก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยนะฮะก็ใช้อำนาจโลกธาตุเนี่ยในการทำประโยชน์โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหรอกนะฮะว่าเนี่ยมันเป็นอำนาจโลกธาตุนะเช่นกระแสไฟฟ้านี่ก็คือพลังงานในโลกธาตุนี้นะฮะแรงดึงดูดนะแรงโน้มถ่วงนะฮะพลังงานต่างๆพวกนี้อันนี้อำนาจโลกธาตุหมดเลยพวกฟิสิกส์เคมีชีวะอันนี้ก็คือพลังงานเขาเรียกว่าพลังอันเกิดแต่โลกธาตุเป็นเหตุ ฉะนั้นดวงดาวทุกดวงเนี่ยนะฮะไล่ตั้งแต่พระอาทิตย์ไปเนี่ยนะฮะเราเนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้เราไม่ได้โดดเดี่ยวนะ ถ้าเกิดนะฮะเราไม่มีอำนาจดาวพวกนี้มาเกี่ยวข้องเลยเนี่ยเราจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วอาจจะลอยเคว้งคว้างไปที่อื่นก็ได้ฉะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยซึ่ง นะฮะเป็นศูนย์กลางของระบบเราเนี่ยนะดึงเอาไว้แล้วดาวพวกนี้ก็ร้อยเรียงนะฮะโลกไว้ตรงนี้มันเลยมีสิ่งมีชีวิต และไอ้พวกดาวพวกนี้นะมันมีคลื่นพลังงานบางอย่างเนี่ยที่ส่งออกมา ถ้าเกิดใครเข้าไปในอ่า YouTube ก็ดีพิมพ์ใน Google ก็ดีก็จะได้ยินเสียงเขาเรียกว่าเสียงโซนิกอ่ะที่แผ่ออกจากไอ้ดาวพวกนี้นะซึ่งมีคลื่นที่ปรับเป็นเสียงแล้วต่างๆกันนะไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ช่างในระบบตรงนี้เนี่ยเป็นระบบที่ใกล้ที่สุดเขาเรียกพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด การที่เราหยิบเอาอำนาจไอ้ตัวดวงดาวพวกนี้มาใช้ มันก็คืออุปทานอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะฤทธิ์นะฤทธิ์ก็ดีหรืออำนาจต่างๆก็ดีล้วนเกิดแต่อำนาจอุปาทานทั้งนั้นนะคืออุปาทานแล้วมันเกิดที่เราเกิดมาก็เพราะอำนาจของอุปาทานฉะนั้นแล้วเนี่ยการอุปทานว่าพระอาทิตย์เป็นหนึ่งนะ อ่าพระอาทิตย์เป็นหนึ่งจันทร์เป็นสองอังคารเป็นสามพุธเป็นสี่พฤหัสเป็นห้าเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอำนาจอุปทานถามว่าการเอาตัวเลขนะพวกนี้มาใช้เนี่ย มันเคยมีในอดีตไหมโอ้โหมีเยอะฮะมีเยอะมากเช่นยันโบราณโบราณเช่นยันตีนิสิงเหนะยันโบราณนะยันโบราณเนี่ยหรือยันตีนิสิงเหเนี่ยเป็นยันครูนะหนึ่งในห้ายันของประเทศไทยเลยแหละนะไอ้ตัวเลขพวกนี้เนี่ยเป็นการใช้อำนาจดวงดาวเนี่ยเข้ามาผูกไว้ในตัวยันเขาเรียกว่ายันครู นะซึ่งมีความหมายนะบางคนอาจจะไม่รู้ไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นเลขห้าเนี่ยเขาเรียกว่าแทนดาวพฤหัส นะอาทิตย์เป็นหนึ่งพุธเป็นสี่ใช่ไหมประกบกันเป็นเลขแห่งปัญญา นะหนึ่งกับหกเนี่ยเป็นเลขของการเงินเก็บเงินอยู่เสน่ห์เมตตามหานิยมหกกับเก้าเนี่ยเลขหกเนี่ยมันเป็นเลขการเงินเพราะมันเป็นดาวการเงินโลก ฉะนั้นนะหกกับเก้าอยู่ใกล้กันก็การเงินคล่องนะเก้ากับสามเป็นคู่แห่งชัยชนะต่อสู้ดิ้นรนสองกับสามเป็นสี่เมตตามหานิยมสองกับแปดคู่หมุนเงินหมุนนะแปดกับเจ็ดนี่อันนี้ก็เป็นคู่นะการปกครองนะสี่กับเจ็ดคู่การ เอ่อเอาชนะเขาเรียกว่าคู่สมพลนะเพราะว่าเสาเนี่ยทับพุธเป็นคู่โชคชัยฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้เลขที่ผูกกันในดวงยันตีนิสิงเหซึ่งเป็นดวง ยันครูนะเป็นยันครูใหญ่หนึ่งในห้าเนี่ยเราก็ติดไว้กันเสนียดจันไรทั้งหลายนี่มีการใช้อำนาจดวงดาวนี้ด้วยอันนี้ก็คือคร่าวๆนะคร่าวๆแต่เราจะใช้กับชีวิตของเราอย่างไงอ้าว วิธีการเนี่ย นะผมก็อย่างที่บอกผมก็พิมพ์เป็นหัวข้อวิธีการเป็นขั้นเป็นตอนให้โดยจะใช้ตัวผมเองนะเอาดวงผมเองเนี่ย มา มาเป็นการอ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างนะกะอย่างที่บอกนะฮะการเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้เปลี่ยนกรรม กรรมทำอะไรมาก็ได้อย่างนั้นแหละนะคุณทำกรรมในชาติที่แล้วมาเป็นโรคอะไรเนี่ยเบอร์เปลี่ยนแล้วมันไม่สามารถทำให้คุณไม่ป่วยได้ไม่ใช่คุณต้องแก้ที่ตัวกรรม นะคือกรรมมันเกิดเนี่ยคุณต้องไปแก้ที่กรรมเช่นคุณทำกรรมชั่วไว้เช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคุณก็ต้องไปซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าในตลาดปล่อยอันนี้มันก็จะแก้เรียกแก้กัน มันเหมือนเอาง่ายๆอ่ะคุณไปกินไซยาไนด์มาใช่ไหมคุณก็ต้องมีตัวแก้ไซยาไนด์นะมันก็เหมือนกันเขาเรียกว่ามันจะมีตัวแก้นะ ฉะนั้นเนี่ยจะแก้กรรมไม่ใช่เปลี่ยนเบอร์ เบอร์เนี่ยมันเป็นแค่ตัวเสริมดวงเขาเรียกว่าเสริมให้ดีขึ้นเสริมให้มัน อ่า perfect ขึ้นแต่มันไม่ได้เปลี่ยนมันแค่เสริมมันเป็นกำลังเสริมเหมือนเอาง่ายๆเราไม่มีรถแท็กเตอร์เราไปซื้อรถแท็กเตอร์มาไถอ่ะแต่ถ้าปกติคุณก็ใช้มือขุดนะคุณก็ถ้าเกิดคุณมีเบอร์ดีนะคุณก็มีรถแท็กเตอร์คุณมีเบอร์ไม่ดีก็เหมือนคุณใช้กระจอบขุดคุณก็ช้าๆหน่อยฉะนั้นนะไอ้อุปกรณ์พวกนี้เขาเรียกว่าพลังงานอันเกิดจากโลกธาตุนะ อ่าเป็นพลังงานอยู่ในธรรมชาติแล้วเนี่ยเช่นแสงอาทิตย์นะน้ำขึ้นน้ำลงแรงโน้มถ่วงนะอะไรพวกนี้ฉะนั้นเนี่ย อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องเบอร์นะมีลูกศิษย์ผมหลายคนที่ไปเรียนวิชาดูเบอร์มาเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์เขาสอนมาว่าให้ดูเฉพาะตัวที่สี่เป็นต้นไปผมก็บอกว่า ผมก็ถามเนี่ยคุณ make sense ไหมอ่ะ ถ้าเกิดคุณดูตัวที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันตังหงิดตังหงิดนะเล่นจับแค่คู่ที่สี่ไม่จับตั้งแต่คู่แรก ผมเนี่ยพูดตั้งแต่เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วว่าถ้าเกิดจะเอาอำนาจดวงดาวมาใช้เนี่ยนะฮะคุณจะต้องจับตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลย นะจะไปดูตัวสุดท้ายมันไม่ make sense มันเขาเรียกว่า อะไรอ่ะเขาเรียกว่ามันเหมือนแก้เขินน่ะนะแต่เอาเข้าจริงๆมันต้องดูตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลยฉะนั้นถ้าเกิดเราจะจับคู่ดาวเนี่ยนะเราก็ต้องจับตั้งแต่ตัวที่หนึ่งไม่ใช่มาเริ่มแค่ตัวที่สี่แล้วก็หาเหตุผล นะมารองรับว่าเป็นเลขประเทศบ้างอะไรบ้าง ไอ้นี่ผมว่ามันไม่น่าจะถูกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าจับมันต้องจับตัวที่หนึ่งคุณต้องดูตั้งแต่ตัวแรกเลยบางคนเนี่ยนะเปลี่ยนเบอร์มาดีนะเสียตั้งแต่ตัวแรกเลยเนี่ยสามตัวแรกผมก็ถามว่าชีวิตคุณดีขึ้นไหมอ่ะ ถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่ามันเสียตรงไหนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์ก็เปลี่ยนตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเวลาจับดูเนี่ยต้องดูตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะอ่าคู่ดูเป็นคู่คู่ไป นะฮะจนถึงคู่สุดท้ายและให้มันร้อยเรียงกันเป็นเรื่อง ไม่ใช่ว่าไอ้ช่วงแรกในการศึกษาไอ้ช่วงหลังนี่ค้าขายเนี่ยมันขัดแย้งกันเองเขาเรียกว่ามันไม่ตรงกับเรื่อง บางคนทำการค้าแต่ไปเปลี่ยนเบอร์การศึกษาผมก็ บางคนนี่ ขายของชำนะแต่ไปใช้เบอร์สี่ห้าผมก็ถามบอกคุณไปสอนหนังสือเหรอ บอกว่าไม่ได้สอนหนังสือนะขายของชำขายของชำมันต้องใช้หกเก้าหกเก้ามันทำให้กระแสเงินสดมันเข้าดีผมก็เปลี่ยนหกเก้าหกเก้าให้เขาก็หมุนเงินใช้หนี้นอกระบบจนหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนให้มันสมพงษ์กับเรื่องนะไม่ใช่ว่าดีแล้วมันจะช่วยมันก็เหมือนเอาง่ายๆอ่ะคุณมีเครื่องสูบน้ำแต่คุณไม่มีบ่อให้น้ำสูบอ่ะคุณจะไปมีทำไมอ่ะคุณก็ขายมันทิ้งนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอยู่สองอย่างด้วยกันนะหนึ่งให้สมพงษ์กับดวงสองให้สัมพันธ์กับเรื่อง ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายไม่ใช่ดูเฉพาะเจาะจงไปที่ตัวที่สี่มันไม่ make sense นะเขาเรียกว่ามัน มันขัดต่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลมันประหลาดอ่ะเออประมาณนี้ฉะนั้น ผูกเลขเนี่ยให้มันตรงกับดวงเนี่ยหนึ่งวิธีการเลยเนี่ยนะดวงใครดวงมันอันนี้จริงๆอันนี้จะยุ่งยากขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดคนมีพื้นฐานเปลี่ยนเบอร์อยู่แล้วเนี่ยดูเบอร์เป็นนี่จะเก่งขึ้นนะเอาไปใช้ทำมาหากินได้นะเอาไปเป็นหมอดูเบอร์ได้คือหนึ่งคุณผูกดวงขึ้นมานะดวงคุณนะผูกขึ้นมาเลยวันเดือนปีเกิด สองไปดูว่าในดวงชะตามีดาวไหนดีอันนี้ผมจะต้องสอนแบบละเอียดสามจับเลขเรียงนี่มันเป็นศิลปะนะ มันเป็นศิลปะแต่มันมีวิธีการง่ายๆอ่ะผมก็มาผูกดวงผมเองเลยนะอันนี้คือดวงผมนะ พอผูกขึ้นมานี่ มีดาวอะไรดีบ้างไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า อ่าจักรราศีมันจะใช้แค่จักรราศีตียางจะไม่ใช้นะใช้จักรราศีกับนวาง เอาแล้วจักรราศีกับนวางมันสำคัญยังไงมาดูนะ อันนี้เป็นตำราวิชาโหรแบบขั้นสูงนะ อันนี้ขั้นสูงนะขั้นสูง เป็นหนังสือตำราวิชาโหรโหราศาสตร์นักส่วนมากเลยจะใช้จักรราศีเท่านั้นจะไม่ใช้นวางนวางมีความสำคัญยังไงนะจักรราศีเนี่ยนะก็คือภาพจักรที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือดวงจักรนะนี่คือดวงจักรใช้เว็บไมโหรานะคุณเข้าไปผูกเอาอันนี้คือดวงจักรนะ ข้อสำคัญเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนปฏิทินด้วยนะใช้ปฏิทินระบบสุริยาต อย่าใช้ปฏิทินนิรยวิธีนะ จักรราศีกับ นวางนะมีความสำคัญนะมีความสำคัญยังไงมาดู จักรราศี ราศีจักรเป็นเพียงแค่ตัวตนหรือรูปธรรมก็คือภาพภายนอก เหมือนร่างกายเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แสดงออกนะแต่สิ่งที่มันเป็นวิญญาณธาตุเนี่ยก็คือนวางคือความเป็นจริง บางคนเอาง่ายๆบางคนก็ใช้นะจักรราศีเขาบอกว่าช่วงต้นวัยก็คือก่อน อ่าก่อนสามสิบห้านะ ปลายวัยหรือก่อนสี่สิบเขาบอกว่าช่วงชีวิตจักรราศีสี่สิบปีแรก นะสี่สิบปีหลังเป็นนวางคือบั้นปลายสุดท้าย บางคนเนี่ยนะอาทิตย์เป็นมหาจักรในดวงจักรรับราชการในช่วงต้นวัยนี่โดดเด่นมากเลย แต่ช่วงท้ายเนี่ย ดาวเป็นประ อาทิตย์เป็นประแปลว่ารับราชการต่อไปนี่นะจนเกษียณนี่น่าจะไม่ได้ดีอาจจะถูกขวางอันนี้ดูแบบนี้ก็แม่นเหมือนกันนะเออเขาเรียกว่าดูแบบต้นวัยคือครึ่งปีแรกไอ้ครึ่งชีวิตแรกนะเขาเอาแปดสิบมาหารใช่ไหม เอาอายุพุทธเจ้ามาหารก็คือสี่สิบปีแรกเนี่ยนะชีวิตและการโดดเด่น แต่สี่สิบปีหลังเนี่ยและการไม่ดีเห็นหลายคนน่ะที่รับราชการแล้วตอนท้ายก็ไปประกอบอาชีพค้าขายอย่างเงี้ยนะฮะเขาเรียกอาทิตย์เป็นนิดตอนท้ายนะเออเสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้ดวงจักรนะจักรราศีมาเนี่ยแล้วก็นาวางมานี่พอได้มาเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูนะว่าดาวอะไรดี อ่าเราก็มาดูนะว่าดาวในพื้นดวงเอาก็ยกตัวอย่าง เช่นผมก็ไล่มาเลยตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เรามันก็มีศูนย์ถึงเก้านะ เลขศูนย์เราเนี่ยในนวางนะนวางมาได้ตำแหน่งอะไรบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเรื่องตำแหน่งนะผมก็ ให้คุณพิมพ์เข้าไปใน Google นะพิมพ์คำว่ามาตรฐานดาวนี่คุณก็จะได้อันนี้ผมใช้เว็บของ My โหราเวทนะก็คุณก็เป็นดูใน Google คุณก็จะเห็นไอ้ตารางแบบเนี้ยเขาเรียกว่าดาวเป็นเกษตรอันนี้คือส่วนดีนะเกษตรมหาอุดราชาโชคมหาจักรอันนี้ A บวกนะมาตรฐานนี้คือ A บวก อันนี้คือ C บวกนะก็คือเกรด C อันนี้ถ้าตีง่ายๆเลยปะกันนิดเนี่ยอันนี้ปะกันนิดนี่อันนี้ติด F เลยนะก็คือเป็นดาวร้ายแต่มันก็มีเกณฑ์อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญบางคนเห็นปะแล้วคิดว่าเสียไม่ใช่นะมันจะมีเกณฑ์หักลบกบหนี้กันอีกฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ A ให้ผลเป็นร้อยให้ผลหกสิบไม่ให้ผลเลย หมายความว่ามันเสียเลยแล้วมันจะแก้ไอ้ดาวที่มันเสียไงอ่านี่คือศิลปะ นะจะสอนในคลิปนี้แหละนะก็พอคุณได้จำมาตรฐานดาวทั้งหมดนี้ได้แล้วใช่ไหมหรือไม่งั้นคุณก็เทียบ คุณก็ดูเอานะอย่างก็เลขสี่อยู่ในราศีมีนเนี่ยได้ตำแหน่งอะไร ใช่ไหมฮะอ่าเลขสี่ในราศีมีนได้ตำแหน่งอะไรได้ตำแหน่งเป็นประใช่ไหมอ่าแล้วดาวพฤหัสเนี่ยราศีกันเนี่ยเป็นประเช่นกันมันจะมีทฤษฎีอันนึงเขาเรียกว่าปะเลงปะกลับเป็นเกษตร อ่าเรามาดู คือมันจะมีตำแหน่งดาวอยู่ในนวางเนี่ยทั้งหมดเอ่อ สองอย่างสามอย่างด้วยกันนะเขาเรียกว่าตำแหน่งเป็นวรโคตนวางไอ้ตำแหน่งวรโคตนวางหมายความว่าเลขที่อยู่นะในดวงจักรกับเลขที่อยู่ในนวางเนี่ยมันไม่ขยับ เห็นไหมเลขหกเนี่ยอยู่ในราศีมังกร กับเลขหกอยู่ในราศีมังกรเนี่ยมันไม่ขยับตำแหน่ง ไอ้ไม่ขยับตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าวรโคตนวางไอ้อันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะคือสำคัญตรงที่วรโคตนวางในตำราเนี่ยมันเป็นตำราภารตะนะโหรแบบอินเดียวรโคตนวางหรือวรรคอุตรมัคนะเออเขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษนะคนที่มีวรโคตนวางในดวงชะตาเนี่ยถ้ายิ่งมหาจักรเป็นมหาจักรราชาโชคเป็นราชาโชคเขาเรียกว่าไม่สละตำแหน่งตัวเนี่ยคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ดีมากนะนี่ นะถ้ายิ่งเป็นดาวประจำตัวยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะเขาเรียกว่าวรโคตนวาง อีกอันนึงเขาเรียกว่าตำแหน่งนิด ดาวที่เป็นนิดแล้วมันฟื้นเช่นเอาง่ายๆนะเวลาเราไปดูตำแหน่งดาวใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งเป็นปะอันนี้ตำแหน่งเป็นปะหมายความว่ามันจะอยู่ตรงข้ามกับเกษตร เนี่ยอย่างก็ดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ตรงข้ามเกษตรเป็นประ แต่ถ้าเกิดดาวเป็นประสองอันมันเล็งกันเองเขาเรียกว่าประเล็งปะเป็นเกษตร อุดอ่านิดนิดเล็งนิดเป็นมาเป็นอุดนะมันจะกลับ มันจะกลับตาลปัตรฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างก็ในดวงผมเนี่ยนะมันจะมีดาวเขาเรียกคือดาวที่เล็งกันเนี่ยนะในดวงจักรถ้าประอ่าถ้าเป็นปะเป็นปะมันก็ได้แต่เราจะใช้อำนาจของโลกวิญญาณ ฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูเฉพาะในนวางนะ เช่นอ่ะดาวพฤหัสเนี่ย มันเป็นประ นะพุธเป็นประมันเล็งกันเองมันก็เลยเป็นเกษตร เห็นไหมมันกลับเป็นเกษตรนะฉะนั้นแล้วเนี่ยตำแหน่งดาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีตำแหน่งเลขสองเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งดูนะไม่ได้ตำแหน่งนะ สามเนี่ย ไม่ได้ตำแหน่ง สี่เป็นประเห็นไหมสี่เป็นประเพราะว่าเกษตรเขาอยู่ราศีกันนะมันไปอยู่ตรงข้ามมันเลยเป็นปะ ให้ดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นประเพราะปะเป็นปะเนี่ยกลับเป็นเกษตรนะอันนี้เป็นตำราโหรขั้นสูงนะ เสร็จแล้วเนี่ยเลขหกนะเลขหกซึ่งเป็นดาวการเงินของดวงโลกเนี่ย เป็นวรโคตนวางคือในดวงจักรกับตำแหน่งนวางเนี่ยมันได้ตำแหน่งเดิม นะเจ็ดได้ตำแหน่งอะไรมหาอุดนะเจ็ดอยู่ในราศีตุลเป็นมหาอุด แปดอยู่ในราศีกรกฎเป็นจุลจักรนะคุณไปดูมาตรฐานเอาส่วนเลขเก้านะได้ตำแหน่งวรโคตนวางคือในดวงจักรก็อยู่ตำแหน่งนี้แล้วนวางก็เป็นตำแหน่งนี้พอคุณได้เลขทั้งหมดแล้วอันนี้คือดวงคุณแล้วนะ อันนี้คือดวงคุณแล้วนะ หลังจากนี้เนี่ยพอคุณได้เลขมาเสร็จทำไงต่อไปผูกสิครับ ไปผูกเลขว่าเอ๊ะ อันไหนเป็นดาวการเงินบ้างอ้าวคุณหาเลยเจ้าเรือนการเงิน เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวที่อยู่นะ จาก จากลัคนานะถ้าเกิดคุณมีลัคนาก็คือเวลาเกิดนะอย่างเอาง่ายๆเลยเนี่ยผมเกิดลัคนาตุลราศีมังกรนะจันทร์อยู่ราศีเมษฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเจ้าเรือนการเงินอยู่สามราศีด้วยกัน อ่าแต่บางคนถ้าจันทร์อยู่ร่วมราศีอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่สองนะฉะนั้นแล้วดาวการเงินนะก็คือเจ้าเรือนกระดุมพระ คือ วิธีนับนะ คืออันนี้เป็นลัคนานะคือหนึ่งนับถัดไปเป็นสองเนี่ยแปลว่าเลขสามเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเจ้าเรือนเกษตรเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าเรือนการเงิน นะนับจากอาทิตย์ไปเลขแปดนะคือเจ้าเรือนราศีกุมนี่นะฮะก็คือการเงินอันนี้เลขหกเป็นเจ้าเรือนการเงินจากจันทร์ ฉะนั้นผมก็จะมีเจ้าเรือนการเงินเนี่ยอยู่สามเลขด้วยกันคือสาม แปดกับหกอ้าวมาดูเจ้าเรือนโชคเจ้าเรือนโชคเนี่ยดูง่ายๆเลยก็คือเจ้าเรือนลาภะนี่คือเจ้าเรือนนี้ วิธีดูก็คือนับถอยหลังไปนะฮะสามช่องหนึ่ง สอง สาม อันนี้ลัคนานะ นับถอยหลังไปการเงินเนี่ยการเงินเนี่ย นับไปข้างหน้าหนึ่งนะฮะข้างหน้าข้างหน้าลัคนาเนี่ยจะเป็นการเงินแต่ถ้าโชคเนี่ยถอยหลังไปสามนะ อันเนี้ยราศีสิงห์ผมเกิดราศีตุลใช่ไหมราศีกันนี่เป็นวินาศใช่ไหมราศีสิงห์นี่เป็นโชคนะเป็นลาภะฉะนั้นเลขหนึ่งเนี่ยเจ้าเรือนเกษตรราศีสิงห์เนี่ยก็คือ อ่าเลขหนึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคอ่าดูจากอาทิตย์นะเลขสามใช่ไหมดูจากจันทร์คือเลขแปดใช่ไหมคือนับถอยหลังจากไอตัวที่จะนับตั้งต้นเนี่ยนะถ้าจันทร์อยู่ตรงนี้ก็นับ นะฮะหนึ่ง สอง สามอ่า อาทิตย์หนึ่ง สอง สามอันนี้คุณก็ได้เจ้าเรือนโชคแล้วใช่ไหมอ่าอันนี้คุณได้เจ้าเรือนโชคแล้วนะคุณจะผูกเลขให้มันให้มีเงินโชคงาน เอาแค่เงินโชคงานเนี่ยอยากรวยนะ แล้วจะมาดูงานล่ะเออเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนการงานเนี่ยนับขึ้นไปเป็นสี่ถอยหลังเป็นสี่นะจริงๆอ่ะวิธีนับมันต้องนับเป็นสิบเขาเรียกว่านับเดินไปข้างนี้เป็นสิบแต่ถ้านับง่ายๆก็คือนับถอยหลังเป็นสี่เจ้าเรือนกัมมะ นะ ราศีกรกฎก็คือเลขสอง นะถ้าเกิดจากอาทิตย์มาหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้เป็นหก นะ อ้าวนับจากจันทร์ล่ะจันทร์เป็นลัคนานะหนึ่ง สอง สาม สี่เลขเจ็ดฉะนั้นพอผูกมาเนี่ยมันจะได้ละเลข พวกนี้ขึ้นมาเจ้าเรือนการเงินเจ้าเรือนโชคแล้วก็เจ้าเรือนการงานเสร็จแล้วคราวนี้จะผูกเลขยังไงให้มันดี จะผูกยังไง วิธีการง่ายๆเลยคุณเข้าไปที่ Google นะคุณเข้าไป Google พิมพ์คำว่าชุดเลขดีเลือกมาสักสำนักหนึ่งอะนะมันจะให้ ตารางเลขไว้ไอ้ตารางเลขเนี่ยสีแดงเนี่ยคือห้ามนะห้ามใช้นะสีแดงคือห้ามใช้สีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยคือใช้ได้นะอันนี้เลือกมาสักสำนักหนึ่งอ่ะเหมือนกันหมดแหละนะ คือศูนย์ศูนย์เนี่ยมันไม่ได้ศูนย์หนึ่งไม่ได้ศูนย์สองไม่ได้ศูนย์สามไม่ได้ศูนย์สี่ไม่ได้ไอ้พวกนี้มันเป็นมฤตยูเนี่ยไปประกบกับเลขทั้งหลายมันจะเป็นรังแห่งโลกนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลขพวกนี้คือเลขที่ใช้ไม่ได้แต่เลขสีเขียวเนี่ยใช้ได้หมดเลยอันนี้คือเลขสีเขียวที่ใช้ได้หมดเลยแต่ไอ้เลขสีเขียวทั้งหมดเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นเรื่องอะไรในดวงคุณ นะอ่ะตัวอย่าง สมมตินะผมผูกขึ้นมาสักเลขหนึ่ง ผมต้องต้องการอยากจะได้เรื่องงาน อ่ะเรื่องงานนะ เรื่องงานเนี่ยคือสมมติถ้าเกิดเราอยากจะรับราชการ เราอยากจะรับราชการเอ๊ดาวการงานเรามีสองมีหกมีเจ็ด นะหกเป็นวรโคตรนวาง ถ้าเกิดเอาหกไว้ตรงกลางหรือเอาหกไว้นำเนี่ยชีวิตมันจะเหนื่อยไง ฉะนั้นต้องเอาเจ้าเรือนการงานเป็นหลักนะผมก็ตั้งเจ็ดเลย เลขเจ็ดผมเป็นอะไรเป็นมหาอุดนี่มันได้ตำแหน่งดีนะเป็นมหาอุดไอ้เจ็ดกับแปดเนี่ย มันต้องมีเจ็ดกับแปดเพราะเจ็ดเนี่ยจะไปประกบเลขอื่นไม่ได้เลย จะได้กับแปดเท่านั้น นะจะได้กับแปดกับเก้า เจ็ดกับแปด อ่าเอาแปดแล้วกันเพราะว่าแปดอะไรฮะเป็นเจ้าเรือนโชคใช่ไหม อ่าแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยอ่าเจ็ดกับแปดนะ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เจ็ดกับแปดเนี่ยแปดมันก็ไปประกบอันอื่นไม่ได้มันประกบได้แค่สองเลขเท่านั้น ก็คือเลขสองกับเลขเก้า เอาไงดีนะเลขสองเป็นเจ้าเรือนการเงินอีกเอาประกบด้วยเลขสองอย่างเงี้ยหรือไม่เอาเอาประกบเป็นเลขเก้าก็ได้ นะถ้าอยากได้เงินอ่าอยากได้เงิน ก็ต้องเป็นเลขหกอ่าเลขหกเสร็จแล้วเนี่ยพอได้ชุดเลขขึ้นมาก็เป็นเจ็ดแปดเก้าหกใช่ไหม แล้วสลับได้ไหมอ่าสลับได้ หกเก้าแปดเจ็ดก็ได้นะหกเก้าแปดเจ็ดก็ได้และไอ้เจ็ดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันก็ประกบกับใครไม่ได้ก็ต้องเป็นแปด นะแล้วก็ต้องเป็นเก้าอีกอะนะ แล้วพอเก้าเสร็จเป็นอะไร เป็นเลขสามได้ไหมเพราะว่าเลขสามมันเป็นเจ้าเรือนการเงินไงนะไปดูเนี่ยตารางเนี่ยมันประกบกับเลขอะไรได้บ้างเอาสาม นะเสร็จแล้วเนี่ยพอได้ชุดเลขมา เอ๊ะมันไม่ค่อยสวยนะเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนเป็นเลขหกดีกว่าอ่ะเนี่ยคุณก็ แก้ให้มันไปเรื่อยๆอ่ะนะจนมันได้เลขสารตะมาแล้วนะอันนี้คือเลขสารตะแล้ว คุณก็ก๊อป นะก๊อปเลขนะไปหาเว็บเบอร์เด็ดนี่ กดเข้าไป วางค้นนะคุณอยากจะหาเบอร์ที่มันมีไอ้ชุดเลขตรงเนี้ย นะเพื่อที่จะเอามาใช้นะจะเอามาใช้ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแต่ถามว่าเบอร์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันนำด้วยเลขศูนย์แปด ศูนย์หกมันไม่ดี พอมันไม่ดีเนี่ยผมอยากจะได้ศูนย์เก้าอ่ะขึ้นต้นด้วยศูนย์เก้ามันเป็นเลขดีสุดนะ เราก็หาเปลี่ยนนะจากเก้าเป็นสามได้ไหม อ่าได้นะเก้ากับสามได้ก็เป็นเลขแปดอีก ผมไม่เอาผมเปลี่ยนเป็นเลข สองดีกว่านะเพราะว่ามันไม่มีเบอร์ขึ้นต้นด้วยศูนย์เก้าอ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเรื่อยๆค้นจนเจอนะจนที่พอใจแต่บางคนเนี่ยอาจจะผูกเลขไป ทำอะไรฮะเป็นเลขกดเงินเป็นเลขอ่าคีย์เป็นเลขอะไรตามสบายเลยฮะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยคุณก็มาไล่ดูว่าเนี่ยมันมีเบอร์ดีอย่างก็เบอร์บางทีเนี่ยนะมันเป็นเบอร์ดีก็จริงนะ แต่มันขึ้นต้นอย่างก็ศูนย์เก้าเจ็ดสองอย่างเงี้ยเจ็ดสองมันก็ไม่ค่อยดีนะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูมันต้องดูเป็นคู่ๆตั้งแต่ตัวแรกเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์เก้าเนี่ยมันจะดีที่สุดเนี่ยคุณก็ไล่ดูเอานะอันนี้ผมก็แนะนำนะอันนี้เป็นตลาดนัดเบอร์คุณก็คีย์เข้าไปนะฮะว่าคุณอยากจะได้เบอร์ไหนนะฮะอ่ะมาทบทวนสรุปกันนิดนึง สรุปนะโดยสรุปก็คือหนึ่ง ผูกดวงขึ้นมา ผูกดวงขึ้นมานะผูกดวงขึ้นมานะ ผูกดวงขึ้นมาพอได้ดวงขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ดูว่าดาวไหนดี นะสองไอ้จับเลขไหนไอ้ดูดาวไหนดีก็เขียนใส่กระดาษสักใบหนึ่งศูนย์จนถึงเก้าเนี่ยแล้วดูว่าในนวาง นวางสะเนี่ยสำคัญมากเนี่ยนวางตรงเนี้ยเปรียบเทียบตำแหน่งมาตรฐานดาวเนี่ยอันนี้คือมาตรฐานของดวงดาวนะเกษตรมหาอุดเกษตรหมายถึงอะไรนี่เขาก็จะบอกไว้เนี่ยนะอุดหมายถึงอะไรนะ อ่ามหาจักรหมายถึงอะไรราชาโชคหมายถึงอะไรนี่มีความหมายด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้กลุ่มข้างบนเนี่ยคือ A บวก อันนี้คือ C บวกอันนี้คือติด F ไอ้สองอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะปกิณกโชคกับจตุสไดเนี่ยไม่ต้องไปสนใจไอ้ตำแหน่งพวกนี้นะ ยกออกไปเอาแค่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ปะกันนิดแต่มันจะมีเงื่อนไขสำคัญก็คือถ้าดาวเนี่ยปะเป็นปะเนี่ยนะเช่นสามเป็นปะใช่ไหมหกเป็นปะมันอยู่ตรงกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปะเป็นปะเล็งกันมันจะกลับตัวเองเป็นเกษตร นิดเล็งนิดนะมันจะกลับเป็นอุด นะแต่มันเป็นมหาอุดไม่ได้ เพราะเดิมมันเป็นนิด นะฉะนั้นมันจะ คือมันจะเสื่อมอยู่บ้าง อันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานดาวพอได้มาแล้วนะ ได้ตำแหน่งดาวมาแล้วก็เริ่มผูก วิธีการผูกก็คือต้องดูว่าดาวดวงไหนเป็นเจ้าเรือนอะไรคุณอยากได้เรื่องอะไรคุณอยากได้เรื่องเงินนะคุณอยากได้เรื่องโชคคุณอยากได้เรื่องงานวิธีการดูก็ดูว่าดาวอะไรเป็นเจ้าเรือนอะไรนะถ้าคุณอยากได้เงินวิธีการดูก็คือคุณอย่าไปยึดแค่ลัคนาอย่างเดียวคุณต้องไปยึดราศีด้วยนะเช่นราศีมังกรเนี่ยดาวการเงินเป็นอะไรนะดูจากจันทร์ด้วยนะถ้าอันไหนมันดีเช่นสมมติเลขหกนี่นะฮะมันเป็นเจ้าเรือนการเงินจากจันทร์นี่มันได้ตำแหน่งเป็นวรโคตรนวางอย่างเงี้ยได้ตำแหน่งมหาจักรราชาโชคเงี้ยคุณก็จับหกมาใช้เลยนะแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งคือเลขหกมันเป็นการเงินโลก อีกอันนึงนะฮะบางคนอาจจะไม่สนใจในพื้นดวงเลยจะผูกเลขให้มันดีอย่างเดียวนะเขาเรียกว่าดีให้มันตรงกับเรื่อง เช่นคนมีปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเก้าหกเก้าหกเนี่ยนะฮะหรือหกเก้าหกเก้าเนี่ยเอาไปเนี่ยหกเก้าหกเก้าเนี่ยผมเคยเปลี่ยนให้คนที่มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบแล้วเขาค้าขายอ่ะก็เป็นแม่ค้าในตลาดผมก็บอกว่าเอางี้เลยนะสามเก้าหกไปเลยนะจะได้ต่อสู้ดิ้นรนได้นะสามเก้าหกเก้าหกเก้าเนี่ยอันเนี้ยช่วยเรื่องการเงิน ส่วนเรื่องการสอบเนี่ยอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะเก้าสามเก้าสามเก้า เลขเนี้ยใช้ได้ทั่วทุกสนามเก้าสามเก้าสามเก้า เป็นเลขที่ช่วยเหลือเรื่องการสอบถ้าอังคารในพื้นดวงดีแล้วจะสอบได้ในครั้งเดียว แต่ถ้าอังคารเนี่ยนะฮะในพื้นดวงไม่ดีแล้วดวงก็ไม่มาเนี่ยอาจจะได้ขึ้นบัญชีอยู่บ้าง ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นชุดเลขเขาเรียกว่าเบ็ดเสร็จ เขาเรียกว่าตรงกับเรื่องเปลี่ยนให้มันตรงกับเรื่องอ่ะเก้า เก้าเอ่อสามเก้าหกเก้าหกเก้าเนี่ยก็จะได้เงินง่ายต่อสู้ดิ้นรนได้นะเก้าสามเก้าสามเก้าสามเก้าอันนี้เป็นเบอร์สอบ เบอร์นี้เนี่ยใช้กันมานานแล้วเมื่อก่อนจะเป็นสามเก้าสามเก้าอย่างเดียวแล้วต่อมาก็เป็นเก้าสามเก้าแล้วเออมันทำให้คนได้สอบได้เลยครั้งเดียวฉะนั้นเบอร์เนี่ยมีความสำคัญมากอย่าใช้คู่นะใช้เบอร์เดียวเท่านั้นแม้มีชื่อก็ให้ผลนะไม่ใช่มีชื่อแต่ใช้ก็ให้ผลฉะนั้นเบอร์ดีต้องมีเบอร์เดียวนะถ้าใช้หลายเบอร์มันไม่มันไม่ช่วยมันเหมือนคนชักเขย่อกันนะนะมันดีมันดีไม่จริง คือมันต้องมีเบอร์เดียวเบอร์เดียวเนี่ยมันจะให้ผลทางเดียวเหมือนคุณนั่งรถคันเดียวอะ ถ้าเกิดคุณใช้หลายเบอร์คุณก็นั่งรถหลายคันเหมือนคนชักเขย่อกันนะไม่ได้ดีสักทางหนึ่งดึงกันไปดึงกันมา เอาแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้สองเบอร์เบอร์ต้องเรียงเหมือนกัน หมายความว่าต้องให้ผลในทางเดียวกันมันก็เหมือนรถที่วิ่งไปในเส้นทางเดียวกันมันไม่ไปทางอื่นแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเบอร์เนี่ยซึ่งขัดแย้งกันเองนะเบอร์แรกก็ขัดกับเบอร์สองเบอร์สองขัดกับเบอร์สามเนี่ยมันก็เหมือนคนดึงคุณอะไปคนละทางมันไม่ไปไหนเลยมันอยู่กับที่ชีวิตมันก็นิ่งอยู่กับที่เปลี่ยนให้ตายก็ไม่มันก็อยู่กับที่เพราะมันดึงไปคนละทาง อันเนี้ยคือศิลปะฉะนั้นแล้วเนี่ยศิลปะตรงนี้เนี่ยถามว่า มันเรียนกันได้ไหมมันก็เรียนกันได้มันก็ฝึกฝึกฝนกันได้มันต้องใช้ประสบการณ์เยอะๆฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบเบอร์เนี้ยนะถ้าจะสอบราชการเบอร์เนี้ย อ่ะแต่ถ้าขึ้นลงขึ้นศาลไม่ใช้เบอร์นะเบอร์ไม่ช่วยต้องแก้ที่ดวงต้องดูในดวงนะถ้ามีปัญหาหนี้สินต้องดูในดวงนะแก้ที่เบอร์อย่างเดียวไม่ได้อย่างที่บอกเบอร์มันไม่ได้เปลี่ยนกรรมนะ เบอร์ไม่ได้เปลี่ยนกรรมเป็นแค่กองเชียร์เป็นผู้สนับสนุน เป็นเพียงแค่กองเชียร์และสิ่งที่ support เราให้มันเหมือนเนี่ยต้องแก้ในดวงแล้วไปแก้ที่เบอร์เบอร์เนี่ยเป็นบั้นปลายเลยนะชื่อเนี่ยบางทีก็ เป็นเรื่องสุดท้ายที่ควรทำเลยคือถ้าจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันต้องหนักจริงๆอ่ะควรที่จะต้องไปเปลี่ยนเรียกว่าตายแล้วเกิดใหม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย เออวิธีการพวกนี้เนี่ยนะผมก็มาบอกคร่าวๆเพราะมีคนสนใจมากเลยอยากจะเรียนรู้ แล้วก็อยากจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำมาหากิน คุณก็ลองฝึกฝนดูนะดูตำแหน่งพวกนี้ก็ อาจจะไปใช้ทำมาหากินเป็นหมอดูได้นะนี่ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดี